อีกหนึ่งพันธมิตรของจีนนะคะอย่างวลาดิเมียร์ปูตินเองนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่มีสายสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานนะคะแต่ไม่ใช่เพียงแค่รัสเซียเท่านั้นล่าสุดนะคะมีการร่วมซ้อมรบระหว่างรัสเซียจีนแล้วก็อินเดียนะคะซึ่งหลายคนก็จับตาไปที่อินเดียค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นประเทศที่โดยปกติแล้วค่อนข้างสงวนท่าทีในการที่จะสนับสนุนฝั่งรัสเซียหรือแม้แต่ฝั่งจีนตรงกันข้ามนะคะออกแนวที่จะไปทางซีกโลกตะวันตกด้วยซ้ำแต่ว่าครั้งนี้ก็เข้ามาร่วมซ้อมรบด้วยนะคะโดยรัสเซียค่ะได้เริ่มการซ้อมรบใหญ่ Vostok สองพันยี่สิบสอง นะคะซึ่งก็มีจีนแล้วก็อินเดียเข้ามาร่วมนะคะซึ่งตอนนี้หลายคนมองว่าน่าจะเป็นการแก้เกมนะคะที่ทางสหรัฐกับพันธมิตรชาติตะวันตกเนี่ยใช้ในการที่จะคว่ำบาตรรัสเซียแล้วก็โดดเดี่ยวรัสเซียจากประชาคมโลกนะคะโดยข้อมูลจากกระทรวงกลาโหมของรัสเซียบอกว่าการซ้อมรบในครั้งนี้มีขึ้นระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดกันยายนนี้ค่ะหลายพื้นที่นั้นจะมีการซ้อมรบทั้งในแถบตะวันออกไกลแล้วก็ในทะเลญี่ปุ่นด้วยซึ่งจะมีทหารเข้าร่วมกว่า ห้าหมื่น นายทีเดียวนะคะส่วนหน่วยอาวุธเคลื่อนที่ก็มากกว่า ห้าพัน หน่วยเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินรบเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบลำเรือรบอีกหกสิบคำเอ่ออีกหกสิบลำเอ่อเรือรบอีกหกสิบหน่วยนะคะรวมถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกลแล้วก็เครื่องบินลำเลียงทางทหารและทหารพลร่มด้วยค่ะซึ่งประเทศที่ส่งทหารเข้าร่วมการซ้อมรบในครั้งนี้ค่ะได้แก่ประเทศอดีตสมาชิกสหภาพโซเวียตหลายประเทศซึ่งก็รวมถึงจีนอินเดียลาวมองโกเลียนิคารากัวและซีเรียด้วยที่ผ่านมานะคะถ้าเราจับตาอินเดียเนี่ยจะเห็นว่าเขาเองเนี่ยพยายามนะคะที่จะไม่แสดงท่าทีที่ชัดเจนสหรัฐเองก็พยายามดึงอินเดียเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรทางทหารเรียกร้องให้อินเดียเข้าร่วมการคว่ำบาตรรัสเซียแต่ว่าอินเดียเองก็ยังตัดสินใจส่งกองกำลังทางบกขนาดเล็กและตัวแทนจากกองทัพเรือกองทัพอากาศเข้าร่วมซ้อมรบในครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่งถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่สงครามยูเครนเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอินเดียพยายามปฏิเสธที่จะเลือกข้างมาโดยตลอดเพราะว่าจริงๆเขายังต้องพึ่งพาหลายด้านนะคะพึ่งพาอาวุธจากทางรัสเซียนะคะเพื่อต่อกรกับเพื่อนบ้านอย่างเช่นปากีสถานรวมถึงจีนเองก็ยังมีปัญหาเขตแดนระหว่างกันนะคะแต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะอินเดียได้โหวตคัดค้านรัสเซียเป็นครั้งแรกเลยนะคะในการประชุมคณะความมั่นคงสหประชาชาติแล้วก็โหวตอนุญาตให้วลาดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนเนี่ยเข้าร่วมประชุมผ่านวิดีโอคอลพูดง่ายๆก็คือดูเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งจะถือหางข้างยูเครนแล้วก็สหรัฐรวมถึงชาติพันธมิตรแต่พอสัปดาห์นี้ก็กลับเข้าไปร่วมซ้อมรบด้วยนะคะซึ่งอินเดียก็มีการยุติแผนร่วมผลิตเฮลิคอปเตอร์กับรัสเซียนะคะแล้วก็มีการสั่งระงับแผนการซื้อเครื่องบินรบอีกสามสิบลำจากรัสเซียด้วย ขณะที่กระทรวงกลาโหมของจีนค่ะก็เปิดเผยนะคะว่าจีนเนี่ยส่งทั้งกองทัพบกกองทัพอากาศแล้วก็กองทัพเรือเข้าไปร่วมซ้อมรบเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือทางการทหารระหว่างกันซึ่งการซ้อมรบในครั้งนี้จะเน้นไปที่ภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะจากทางฝั่งสหรัฐและภูมิภาคแปซิฟิกที่ผ่านมาจีนก็ปฏิเสธที่จะวิพากษ์วิจารณ์รัสเซียในการรุกรานยูเครนและมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐที่ยุโรปมีต่อรัสเซียก็ถูกจีนประณามเช่นกันแต่จีนเองก็แสดงจุดยืนชัดนะคะว่าไม่สนับสนุนรัสเซียด้วยการส่งเทคโนโลยีและเสบียงทางการทหารให้กับรัสเซียเพราะว่าไม่อยากถูกสหรัฐกับชาติพันธมิตรที่เป็นชาติตะวันตกคว่ำบาตรไปด้วยแต่ก็ต้องยอมรับว่ามีการสนับสนุนในมิติอื่นๆโดยการร่วมเข้าซ้อมรบของจีนในครั้งนี้ไม่ได้บ่งชี้นะคะว่าจีนเลือกที่จะยืนอยู่ข้างรัสเซียในสงครามยูเครนแต่เป็นแค่การแสดงให้เห็นความร่วมมือทางการทหารตามปกตินี่คือคำพูดของผู้เชี่ยวชาญทางการทหารของรัสเซียวาซิลีคาชินนั่นเองค่ะก็ถือว่าตอนนี้แหมเศรษฐกิจก็ดูจะแย่อยู่แล้วนะคะแต่ว่าพอมีการซ้อมรบเกิดขึ้นนะคะหรือว่ามีการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์เกิดขึ้นต้นทุนทางการเงินก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยก็ต้องติดตามนะคะความมั่นคงก็สำคัญแต่ว่าปากท้องของประชาชนก็สำคัญเช่นกันเพราะถ้าปากท้องของประชาชนกินไม่อิ่มเนี่ยนะคะความมั่นคงทาง การเมืองเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบเช่นกันเหมือนที่เราเกิดขึ้นในหลายประเทศก่อนหน้านี้แล้วด้วยค่ะพี่วิทย์ค่ะ
ก็คงไม่ใช่แค่อินเดียนะครับที่เล่นบทของการเข้าให้ได้ทั้งสองฝ่ายนะครับปากีสถานนะครับประเทศที่เคยอยู่ตรงกลางระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาอัฟกานิสถานและจีนก็เหมือนกันนะครับเพราะหลายประเทศคงจะมีความจำเป็นในการต้องรักษาดุลยภาพกันด้วยชาติฝรั่งยุโรปเองนะครับก็ไม่ได้มีความหมายทุกฝ่ายเทใจให้อเมริกาหมดก็คงจะเป็นเรื่องของการเมืองโลกซึ่งจริงแล้วมันก็เป็นแบบนี้มาเป็นเวลายาวนานแล้วเช่นเดียวกันฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ